สวัสดีครับนี่เป็น live สดจาก DSclinic นะครับ วันนี้อยู่กับคุณบีน่าแห่งร้านโบตันนะครับ <laughs> วัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
วันนี้ก็ วันนี้มาทำตัวนี้แหละครับ Ulthera SPT นะครับ เป็นเครื่องยกกระชับช่วยให้หน้า firm นะครับนี่เราเปรียบเทียบทำหลังทำนะครับ หลังทำข้างขวา คือข้างที่ทำแล้วข้างซ้ายยังไม่ทำนะครับ เป็นยังไงเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะถือถือว่าเจ็บน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับทำอย่างอื่นถือว่าเจ็บน้อยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวมาซูมกันใกล้ๆนะครับ นี่เป็นหน้าสดไม่ได้แต่งหน้านะครับ คุณบีอนุเคราะห์หน้าสด ไม่หน้าสดก็ยังสวยอยู่ จะเห็นว่าหลังทำนะครับ ข้างขวานะครับเทียบข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาหน้าก็จะเล็กกว่า firm กว่ากระชับกว่านะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ กรอบหน้าก็จะคมขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ มันมีความแดงชมพูชมพูและเลื่อนนิดเดียวนะครับ ไม่ได้บวมอะไรนะครับ แต่เปรียบเทียบหน้าเล็กลงเนี้ย ขออนุญาตบิดนิดนึง ตรงนี้ครับคอลลาเจนก็จะมีความ firm ขึ้นข้างซ้ายเนี่ยก็จะบีบได้มากกว่านะครับ แล้วก็ลักษณะเวลาเราทำก็จะมีเวกเตอร์ในการเพื่อดึงยกขึ้นนะครับ ก็ดึงเวกเตอร์ไปตามแนวเนี้ยแนวโหนกแก้ม ก็เวกเตอร์ก็ช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องของดึงร่องแก้มนะครับ ตัว Ulthera นี่คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือเห็นผลประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใบหน้าก็จะยกขึ้นเรื่อยๆ จากการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ แล้วผลลัพธ์เนี่ยจะอยู่ยาวนาน หนึ่ง ปี ทำบ่อยไหมครับ Ulthera
ไม่ได้ทำเลยค่ะเนาะนานมากประมาณเกือบเกือบปีกว่าแล้วค่ะที่ไม่ได้ทำ
ครับ แล้วนี่ก็มาทำเตรียมตัวเพื่อก่อนที่จะไปเที่ยวจะไปเที่ยวไหนนะครับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะอยากสวยค่ะก็เลยมาหาคุณหมอ
ฝากร้านนิดนึงร้านโบตันอยู่ที่ไหนครับ
ห้าแยกหอนาฬิกาเอ้ยห้าแยกน้ำพุค่ะ
ครับผมร้านฮิตมาก search ใน ไอ จี ได้เป็นร้านขนมปังชื่อดังจากภูเก็ตมาเปิดในเมืองอุดร เพิ่งเปิดได้อาทิตย์กว่าลูกค้าแน่นร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะไปได้นะคะเจอกันค่ะ
เฝ้าร้านทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ขยันมากดูสิทำร้านเหนื่อยหน้าโทรมลงเลยมาขอทำ
ใช่
Ulthera
ใช่ค่ะไว้ใจคุณหมอคนเดียวเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณมากครับ ไม่เจ็บเดี๋ยวทำให้ดูกันสดๆเลยว่ามีเสียงร้องโอ๊ยอะไรไหมนะครับ
ได้ค่ะ
อืมเดี๋ยวน้องเข้ามาช่วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราทำข้างขวาไปแล้วนะครับ อย่างที่ดูเปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวจะทำข้างซ้ายต่อนะครับ ก็ตัวเวลาทำ Ulthera ก่อนทำนะครับ มันก็จะเป็นหลักเรียกว่า SPT นะครับ C Plan Teeth ก็จะมีการดูประเมินปัญหาก่อนนะครับ แล้วก็ดีไซน์แต่ละคน ก็เวลาทำก็จะดูเรื่องของอัลตราซาวด์ใต้ผิวหนังด้วยนะครับ ให้เห็นผลชัดเจนที่สุดนะครับ แต่ของคุณบีนะครับ ก็ยังเป็นวัยที่เรียกว่าเป็นวัยสามสิบเนาะสามสิบบวก
สามสิบปลาย
สามสิบบวก ก็จริงๆเวลาทำก็ก็สามารถสแกนดูครับ เพราะคอลลาเจนก็จะเห็นชัดเจนดีมากครับ ขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวมันสแกนดูใกล้ๆนะครับน้องออย ก็จะเห็นว่าชั้นขาวๆเนี่ยครับที่เป็นชั้นชีทบางๆเนี่ยครับเรียกว่าชั้น SMAS นะครับ superficial เป็นแบบ fascia ครับที่เราจะยิงเพื่อใช้ในการยกกระชับใบหน้านะครับ ก็เวลายิงเราก็จะไม่ให้เสียช็อตนะครับเราก็จะยิงให้ถูกชั้น SMAS ตรงนี้นะครับ ก็ทุกช็อตหมอก็จะจะดูตามลายพลังงานนะครับยิงให้ถูกชั้นชีทชั้นที่มันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับว่าถ้าเกิดเป็นเทียบขนมเวลาทำขนมปังร้านโบตันเนาะอันนี้ก็เหมือนเป็นชีสบางๆระหว่างขนมปังแล้วก็ที่เราเห็นข้างบนหนาๆขาวๆเนื้อขนมปังเนี่ยครับอันนี้คือชั้น skin แล้วก็ชั้น dermis ผิวหนังแท้ ตัวชั้นที่เราต้องการก็คือชั้นในการยกกระชับก็คือ SMAS นะครับ SMAS ก็จะเปรียบเหมือนกับเป็นรากเป็นเรื่องของตัวตัวรากของใต้ผิวครับพอชั้น SMAS มันมีการตึงขึ้นผิวก็มีการตึงขึ้นแล้วก็ใช้สามารถใช้ในการยกกระชับหน้าได้ ก็บางคนก็จะถามครับว่าตัวตัว Radiesse กับ Ulthera ต่างกันยังไงก็ต่างตรงที่ Radiesse นะครับก็ target เนี่ยจะกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นเรื่องของผิวหนังชั้นแท้ผิวหนัง dermis นะครับแต่ว่าตัว Ulthera เนี่ยครับเราต้องการยิงไปในชั้น SMAS เรียกว่าลงไปลึกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ได้ในการยกหน้า แต่ของคุณบีนี่ก็ทำตัว Radiesse ไปนะครับเมื่อหนึ่งเดือนก่อนเนาะหนึ่งเดือนแล้วยัง
ใช่ค่ะ เดือนหนึ่งเดือนกว่าแล้วค่ะ
ครับผมนี่ก็เห็นว่าไม่เจ็บนะครับไม่ร้องโอยใดๆไม่มีสะดุ้งเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าเจ็บน้อยมาก เต็มสิบประมาณสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
รู้สึกนิด
บางคนทำ Ulthera เมื่อก่อนจะกลัวเรื่องกลัวเจ็บเนาะกลัวเจ็บเจ็บมากไหม ต้องฉีดยาชาบล็อกหรือเปล่านี่ไม่ได้ฉีดยาชาบล็อกใดๆนะครับ หน้าสดพูดสดได้ แล้วเป็นยังไงโบตันลูกค้าตอนนี้เมนูอะไรฮิตที่สุดครับ
ๆตอนนี้นะคะมะพร้าวอ่อนค่ะขนมปังปิ้งมะพร้าวอ่อนยังติดคุณหมออยู่เลยคุณหมอไปทานนะ
แล้วมะพร้าวอ่อนพอไหมนี่ออกเยอะขนาดนี้
มะพร้าวใช้มะพร้าวสดแท้ค่ะแล้วก็ตัวซอสก็ใช้น้ำมะพร้าวสดในการทำ
อืม อ๋อนี่ขายตอนเย็นเพราะว่าตอนกลางวันคือปั่นสังขยาอยู่
ตอนกลางวันหั่นเฉาะมะพร้าวอยู่ค่ะ
<laughs> ครับอร่อยมากเลยนะครับแล้วลูกค้าทุกคนมีแต่ลูกค้าสวยๆนะครับที่โบตันเพราะเจ้าของสวยครับ
อืมสวยได้เพราะ DSclinic ค่ะ
แล้วมีอีกร้านหนึ่งด้วยครับเป็นคาเฟ่อยู่ใกล้วัดบ้านตาดนะครับชื่อแคมป์คาเฟ่นะครับฝากร้านด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ก็ ก็อย่างเวลาเดี๋ยวนี้ครับเขาก็จะแนะนำเรียกว่าโปรแกรม Prejuvenation นะครับเขาแนะนำให้ทำ Ulthera ในตั้งแต่วัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เพราะเขาเชื่อว่าพออายุ
อืม
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปคอลลาเจนก็จะมีการลดลง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปีนะครับ
อืม
แล้วก็แต่ในวัย สามสิบ บวกเนี้ยตัว Ulthera ก็แนะนำที่ สี่ร้อย ห้าร้อย ลายนะครับ ก็แนะนำว่าส่วนหนึ่งก็คือช่วยในการยกหน้าผิว firm ขึ้น ตัวกรอบหน้าดีขึ้น แล้วก็มันก็คือส่วนหนึ่งเนี้ยเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนก่อนที่ว่ามันจะเสื่อม พอมันเสื่อมมากแล้วเนี่ย พอจะกระตุ้นจะซ่อมจะสร้างอะไรเนี้ยมันก็จะยากขึ้น
อืม
อย่างของคุณบีก็ทำดูแลกันมาสิบกว่าปีครับ หน้าก็เลยเด็กตลอดเวลา
สิบสี่ปีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ คลินิกเราเปิดสิบหกปีนะคะ คิดดูสิบสี่ปีตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะ
อืม
ดูแลกันตั้งแต่ลูกอนุบาลนะคะ
ตั้งแต่หนูยังไม่มีลูกตั้งแต่หนูยังไม่ท้อง
ตั้งแต่ยังไม่มีลูกตั้งแต่ยังไม่ท้องใช่แล้ว
คุณหมอทำไม ใช่
ค่ะ
ดูในใบได้ค่ะตั้งแต่ปี
ตอนนั้นยังไม่มีลูกจริงๆตอนหมอมีลูกแล้วก็ปรึกษาแม่บีค่ะ
ใช่ยังไม่มีลูก
เรื่องเลี้ยงลูก ก็ตัว Ulthera ก็ดีไซน์แต่ละคนนะครับ มันก็ดูว่าแต่ละคนมีกังวลตรงไหน แล้วก็บางทีตรงไหนถ้าเกิดมันเป็นจุดที่มันหวำเยอะบุบเยอะยุบเยอะอยู่แล้วก็พยายามหลบหลีกเลี่ยงตรงนั้น แต่ตรงไหนที่มันรู้สึกว่ามันป่องแก้มมันเยอะก็มาเน้นตรงนั้นเยอะขึ้นเพื่อจะได้ยกบริเวณนั้นนะครับ ตัว Ulthera ก็สามารถยกได้ตั้งแต่ชั้นเปลือกตานะครับ ยกเปลือกตาเก็บใต้ตาแล้วก็ยกบริเวณลำคอได้ด้วย
อืม
ก็ที่คลินิกก็ตัว Ulthera ก็จะมีหัวตั้งแต่หัว สี่จุดห้า หัว สาม แล้วก็หัว หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความลึกของปัญหาผิวหนังของแต่ละคน แล้วก็จุดที่ต้องการในการแก้ไขรักษา ถ้าเป็นคนที่มีเหนียงเยอะ เป็นคนที่มีไขมันเยอะ ผิวหนังหนาเยอะก็ใช้หัว สี่จุดห้า เยอะ แต่ถ้าเป็นคนบางๆ หรือ area ที่ต้องการเก็บรายละเอียดก็ใช้หัว หนึ่งจุดห้า Ulthera ก็สามารถทำได้ถี่สุดเนี้ยแนะนำที่ สาม เดือนนะครับเพราะว่าเราอยากให้ช่วงที่มันสร้างคอลลาเจนใหม่ๆ
อืม
นีโอคอลลาเจนช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยไม่ต้องมีพลังงานความร้อนไปกวนมัน ก็เลยจะทำถี่สุดก็คือ สาม เดือน แต่ที่นี่ก็มีคนไข้นะครับที่แบบ หก เดือนแล้วก็บอกว่าตามหน่อยนะอะไรเงี้ย ขอมาทำทุก หก เดือน เพราะ
หกเดือนมาทำซ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาก็นับดูว่ามันเหมือนแบบเดี๋ยวนี้ Ulthera มันเหมือนเป็นแบบตัวกระตุ้นบำรุงตัวหนึ่งของผิว บางคนไม่อยากฉีด กลัวเข็ม กลัวช้ำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อยากไปงานเหมือนอยากจะคุณบีเขาอยากไปเที่ยวต่อ อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ Ulthera ก็ไม่มีปัญหาเรื่องบวม ตอนนี้ก็ทำคุณบีไปอยู่ที่ สามร้อยลายแล้วนะครับ เวลาทำ Ulthera ก็สามารถตรวจสอบเช็คได้นะครับ มันก็จะมีจำนวนลายชี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็นชั้นชีทที่เราใช้ในการยิงยกกระชับนะครับ แล้วก็ ครับ Ulthera ก็สามารถเช็คเรื่องของตัวสัญลักษณ์ Ulthera Authentic Ulthera แท้ แล้วก็มีเรื่องของ คิว อาร์ Code มีเรื่องของโลโก้ของแท้ ของที่คลินิกก็ไว้ใจได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวจบ live เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวแลดูแลคุณบีขอบคุณมากนะครับ